สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้น้องตรีพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จากตอนกลางวันมาเป็นตอนกลางคืนนะคะ ไม่ใช่กลางคืนหรอกนะคะ ก็เป็นการท่องราตรีนะคะ ทุกคนบนถนน เป็นถนนที่สวยงามและเจริญมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ รถเยอะนะคะ รถยังเยอะแล้วก็กว้างมากๆนะคะ ขนาดยามค่ำคืนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ดูนะคะ มีไฟส่องสว่างตลอดลายทางนะคะ ตลอดลายทาง นี่คือบรรยากาศถนนอยู่ที่ประเทศไทยในตอนกลางคืนนะคะ เป็นถนนกรุงเทพมหานคร เมืองฟ้าเมืองสวรรค์นะคะ เมืองสวรรค์บนดินของใครหลายๆคนนะคะ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ทุกคนที่นักท่องเที่ยวต่างก็อยากมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะคะ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เพราะแบบนี้แหละนะคะ ทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่มองแค่ผ่านโทรศัพท์นะคะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าหรือว่าเรามาดูด้วยตาของเราเองจะเห็นถึงความงาม ความอลังการ ความยิ่งใหญ่ของถนนอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ขีดเส้นขีดลายแบบชัดเจนสวยงามนะคะ แถมตอนกลางคืนก็มีไฟส่องสว่างระยิบระยับนะคะ อย่างกับเป็นดาวนะคะ ดาว เพิ่นเรียกว่าดาวเยื้องทางนะคะ หรือว่าดาวนำทางก็ว่าได้นะคะ ทุกคน สวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็จะมีหลายแบบหลายช่องทางนะคะ ให้เราขับรถนะคะ การขับรถบนตอนกลางคืนต้องระมัดระวังด้วยนะคะทุกคน ถึงแม้ว่ารถจะไม่เยอะ แต่ก็ต้องมีสติในการขับรถอย่างระมัดระวังมากๆเลยนะคะ โอ้ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน สวยงามมากๆ ไม่แปลกใจเลยนะคะทุกคนว่าทำไมคนถึงชอบท่องราตรีกันนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้เป็นวันที่แจ้งแต่ใจสุดๆเลยนะคะ เพราะมันสวยงามไปคนละแบบ คนละมุม คนละอย่างกับตอนกลางวันเลยนะคะ ตอนกลางวันก็สวยงามไปอีกอย่างหนึ่ง และตอนกลางคืนก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ถนนอยู่ที่ประเทศไทยในตอนกลางคืนนี้ก็ไม่แพ้ตอนกลางวันเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือบรรยากาศอยู่ที่เมืองไทย ถนนที่สวยงามและอลังการสุดๆนะคะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตรีด้วยนะคะ มีป้ายบอกป้ายเตือนไปแต่ละจุดแต่ละจุด อุ้ยป้ายอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นสีเป็นสันเยอะแยะมากมายนะคะ ป้ายก็มีไฟส่องสว่างเลยนะคะ ป้ายนะคะ ก็มีแสงระยิบระยับด้วยนะคะ อันนี้เราก็ เขียนว่าดาวคะนองแจ้งวัฒนะนะคะ เราก็ไปกันต่อเลยนะคะ จุดนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน จุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ยังนะคะ สูงมากๆเลยค่ะ เป็นถนนที่สูงจริงๆเลยนะคะเนี่ย ครึ่งหนึ่งของตึกสูงๆเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งของตึกสูงๆเลย นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ ยามเย็นหรือว่ายามแลงตอนกลางค่ำกลางคืนบนถนนไทยนะคะ บนถนนประเทศไทยที่สวยงามสุดๆเลยนะคะ รถไม่เยอะนะคะ ตอนนี้นะคะ รถยังไม่เยอะ ถ้าตอนกลางวันนี้ไม่แน่นะคะ ตอนกลางวันนี้ก็บรรยากาศแบบหนึ่งอีกนะคะทุกคน ส่วนมากถนนอยู่ที่กรุงเทพนี้จะมีเส้นทางกลับรถกับสะพานลอยที่ถี่กันมากเลยนะ เท่าที่น้องตรีสังเกตเห็นนะคะ จะมีทางกลับรถแล้วก็ถนนต่างระดับ สวนกันไปสวนกันมาเลยนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศยามเย็นอยู่ที่ถนนกรุงเทพมหานครเมืองฟ้าเมืองสวรรค์นะคะ มาจุดตรงนี้รถก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ รถจุดตรงนี้นะคะ ขนาดตอนกลางคืนนะคะนี่บรรยากาศตอนกลางคืนบนถนนอยู่ที่กรุงเทพนะคะทุกคนนี่ค่ะ โอ้โห รถนะคะ ไม่หลับไม่นอนกันเลยนะคะทุกคนไม่หลับไม่นอนเลยนะคะมีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลว้าวมีอันนี้สวยงามมากเลยนะคะตรงนี้นะคะ ค่ะ สุดยอดค่ะสุดยอด สวยจริงๆค่ะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะตรงนี้นะคะ โอ้โหสวยงามโดดเด่นมากๆถ้าเป็นตอนกลางวันยิ่งสวยเลยนะคะถ้าเป็นตอนกลางวัน นี่ขนาดตอนกลางคืนยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โหงดงามจริงๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนอีกเส้นนะคะ มีเพิ่นเรียกว่าสายอะไรสายสลิงหรือเปล่าเนาะตอนกลางวันยิ่งสวยนะคะตอนกลางวันนี่สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย เป็นตอนกลางคืนนะคะเรายังเห็นถึงความสวยขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆทุกคน นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะทุกคน ตรงนี้ไฟส่องสว่างรถมอเตอร์ไซค์เต็มนะคะ รถมอเตอร์ไซค์นะคะจุดนี้ อันนี้จะว้าวนี่มีอุโมงค์ด้วยนะคะทุกคน โอ้โหถนนกรุงเทพมีอุโมงค์ด้วยนะคะว่าถนนลอยฟ้าเยอะรถไฟลอยฟ้าก็เยอะนี่มีอุโมงค์ด้วยนะคะมีอุโมงค์ลอดใต้พื้นถนนอีกนะคะทุกคนโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่น้องตีได้เห็นอุโมงค์อยู่ที่ กรุงเทพมหานครนะคะอยู่โอ้โหอยู่กรุงเทพมีอุโมงค์ด้วยนะคะตีก็คิดว่ามีแต่อยู่ใน เขตชนบทหรือว่าเขตต่างจังหวัดนะคะอย่างเช่นอุดรขอนแก่นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นะคะนี่เป็นครั้งแรกที่น้องตีได้เห็นถึงอุโมงค์ อยู่ที่กรุงเทพนะคะโอ้โหเป็นอุโมงค์ที่ยาวมากๆเลยนะคะอุโมงค์ยาวมากเลย โอ้โห ตีก็คิดว่ามีแต่รถไฟลอยฟ้ากับ เห็นแต่มีแต่รถไฟนะคะนี่ทางรถวิ่งนะคะทางรถวิ่งมีอุโมงค์ลอดใต้พื้นถนนอีกนะคะโอ้โหสุดยอดนะคะถนนสองชั้นสามชั้นก็ว่าแน่อยู่แล้วนี่ยังมีอุโมงค์ลอดใต้พื้นถนนอีก สุดยอดมากๆเลยนะคะ นะคะ โอ้โห ดูถนนนะคะ ขนาดตอนกลางคืนยังสวยโดดเด่นงดงามเจริญหูเจริญตาขนาดนี้เลยนะคะ ตอนกลางคืนนะคะทุกคนนี่ค่ะ ไฟส่องสว่างระยิบระยับสวยงามนะคะ เป็นเส้นทางที่ไม่น่ากลัวเลยนะคะ ขับรถตอนกลางคืนก็ไม่น่ากลัว ตอนกลางวันก็สบายนะคะ นะคะ บรรยากาศบนถนนอยู่ที่เมืองไทยตอนกลางคืนยามค่ำคืนนะคะ รถเมล์ก็ยังวิ่งอยู่เลยนะคะ รถเมล์ยังวิ่งเสยนะคะทุกคน สาย 76 นะคะ มันเห็นป้ายอยู่ข้างบนนะคะ นะคะ ก็มาถึงจุดนี้น้องตรีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ